สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ส่งมอบบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ถามความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ ว่าน้องฟางนะครับที่ติดตามมากี่ปีนะ
รวมทั้งหมด3 ปีค่ะ
3 ปีจนรวมสร้างบ้านเสร็จนะฮะไม่ใช่สร้างบ้านเสร็จ3 ปีนะฮะ
ไม่ใช่สร้างบ้านเสร็จ3 ปี
<laughs> สร้างบ้านประมาณกี่เดือนนะฮะ
เกือบครบปี
เกือบครบปีเหมือนกันนะ
เกิดครบปีเพราะว่ามีส่วนต่อเติมด้วย
ใช่ทำหลายอย่างนะครับ ในส่วนของ บ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ ตั้งแต่แรกเลยที่ติดต่อออกแบบกับร่วมกันออกแบบกับทางสถาปนิกจนออกมาจนแล้วเสร็จเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก ดี <laughs> รู้สึกดี
<laughs>
ไม่รู้สิ หนูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าช่างก็ดี ตอนที่เริ่มจากออกแบบเลย สถาปนิกก็คือโอเค
ครับ
เราแก้แบบได้ หนูก็แก้รู้สึกจะแก้ไป2 ครั้งหรือ3 ครั้งไม่ต้องการจุดไหนก็บอกพอแก้
ใช่ จริง
หลังจากนั้นก็เซ็นสัญญาแล้วก็เริ่มสร้างทีมช่างทุกทีม ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบดีทุกทีม ดีดีทุกทีม
ดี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 นะฮะดีดีนะฮะ
ถูกชะตาและถูกใจในผลงานที่ติดตามมาในเพจติดตามมาก่อน 2 ปี
ติดตามก่อน 2 ปี ใช่
กว่าจะได้สร้าง
ใช่ไม่บางทีลูกค้าเนี่ยก็ต้องยังไงอ่ะเขาก็ต้องหาข้อมูลจาก
ใช่
แหล่งนู้นแหล่งนี้เปรียบเทียบบางคนก็อาจจะชอบเฮียในแบบที่เฮียเป็นบางคนก็อาจจะไม่ชอบพูดจาหมาไม่แดก แต่เรา
แต่หนูชอบแนวนี้ไง
เป็นแนวของเราเราไม่ได้ไปอิงใครแต่ก็คือเราเวลาออกสู่สาธารณะต่อสังคมเงี้ยเราก็ไม่ได้
เราก็มีมารยาทใช่
ใช่เรามีมารยาท
แต่จริงๆถ้าพี่ไม่ด่าลูกน้องหนูไม่จ้างพี่นะ
<laughs> ด่าไม่ด่า
ถูกใจตรงนี้แหละ
ไม่ด่าไม่ได้ด่าครับด่าทุกคนไม่อยากให้มาว่าเอ้ยมึงมาอีกแล้ว มาทำไม หมายถึงว่ามาบ้านเขา นี่มาทำอะไรมาร่วมทำบุญอย่างนี้มาร่วมแสดงความยินดีอย่างนี้มาเอาแก้อีกแล้วมาเอาตามมาแก้นู่นอีกแล้วอุ้ยตามมาแก้นี่อีกแล้วแม่งมึงทำงานจบครั้งเดียวไม่ได้เหรอวะอะไรเงี้ยคือเราต้องการให้ลูกน้องมันเป็นแบบนั้นต้องการให้ลูกค้าบอกต่อไม่ใช่ให้ลูกค้าด่าต่อผมบอกรับประกันไม่ได้มันก็ลงในสัญญาแหละแต่ถามว่าเลยจากสัญญาไปแล้วผมดูแลอีกไหมผมก็ดูแล นะครับบอกเลยดูแลเพราะว่าเราเป็นลูกบ้านกันนะตอนนี้ยังมีประมาณสักร้อยนิดๆละลูกบ้านผมร้อยนิดๆที่ผมดูแลอยู่เดี๋ยวต่อไปพอสร้างมากขึ้นมันก็เป็น200 300ไอตัวที่เป็นคนเจ้าขององค์กรเนี่ยก็ต้องวางนโยบายวางแผนงานวางทีมตรวจสอบวางทีมอะไรเงี้ยเวลาสร้างไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่มีปัญหาไม่มีทาง เอาจริงๆน้องฟางพี่บอกเลยว่ายังไงก็ไม่มีทางที่ว่าผ่านไป3 เดือน5 เดือนปีหนึ่ง
มันก็จะมีเห็นจุดเล็กจุดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
2 ปี 3 ปีมัน ใช่ เดี๋ยวมันก็ต้องมีปัญหา
ก็จะแจ้งทุกคนว่าถ้ามีปัญหาอะไรโทรแจ้งได้เลยนะค
ครับนั่นแหละ
รับ ทุกทีมจะบอกอย่างนี้ว่าจะเข้ามาแก้ให้
อืม อืม ถ้ามีปุ๊บบอกเขาจะรีบมา เราบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้มีพระคุณกับเรานะถ้าเราไม่มีเจ้าของบ้านที่จ้างเราคุณก็ไม่มีงานต่อคุณรู้เปล่าว่าเจ้าของบ้านเมตตาผมเนี่ยเมตตาช่างโรจน์เนี่ยเพราะผมจริงใจกับลูกค้าทุกคนเลยจริงไหมแม่จริงไหมน้องฟาง
จริง
เราให้ความจริงใจก่อนเขาก็เลยให้ความจริงใจเรากลับ